จำหน่ายโค้ดเกมของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
โอ้ย รอวันนี้เนี่ยผม โอ้โหมาหลายปีดีดักรอมานานมาก ว้าวเนี่ยผมไอเราก็รอมาผมรอมาแค่เฉพาะเกมนี้เกมเดียวนะฮะรอมาหลายปีแล้วเกินห้าปีแล้วเกินห้าปีอย่างมีแน่ๆเนี่ยครับ เราพร้อมแล้วนะครับผมพร้อมแล้วที่จะเข้าสู่มหานครที่ไม่มีวันดับในซิตี้ มาไซเบอร์พังสองศูนย์เจ็ดเจ็ดโอ้ระดับความยาก ความสู้นั้นระดับการเล่น แฝง cyberware gadget ต่อสู้ไอเช่น ตัวรอดว้าวเอายากแล้วกัน Nomad โอ้โหเส้นทางชีวิตของวีตัวเลือกเรานะครับโอ้ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของเรานะฮะจะเป็นเหมือนแบบว่าไอ้บ้านนอกนะครับผมหรือว่าจะเป็นเหมือนแบบว่าไอ้ตกต่ำหรือว่าเราจะเป็นแบบชนชั้นสูงโทษทีว่ะกูมันชนชั้นสูงกูเป็นอดีตเผ่ามังกรฟ้าผู้มาจากเยอรมัน สวัสดีครับ
Jesus, the Eurasian markets are going wild.
ผู้ชายผู้หญิงวะเนี่ย
Everyone's reacting to this leak.
มันจะเป็นผู้หญิงอะ
Markets down, arms transports stalled.
เฮ้ยแว่นอย่างเล็กเลยอะเฮ้ยทำไมแว่นมึงมึงมองเลยเห็นวะเนี่ยแว่นเล็กแว่นกระเปียวเดียว
Counter intel's in the grinder.
แว่นกระเปียวเดียว มึงเป็นมอร์เฟียสเหรอแต่แว่นตรงนั้นปะไปที่ออฟฟิศเจงกิน เอาเอามองเลยครับดีว่าผมยังต่อยไม่ได้นะผมยังต่อยไม่ได้ อ๋อนี่เอเวอรีนอ่ะอุ้ย โอเคสวัสดีครับคุณเอเวอรีน ให้ผมเลี้ยงเครื่องดื่มคุณไหมครับ น้องโค้กสอง
น้องโค้กสอง
โค้กสองเหล้าไม่ต้องแพงนะ
As soon as you no
ไปหาที่ส่วนตัวคุยกันดีกว่า โอเคเอากูยังไม่ได้แดกเลย เอ่อฝากไว้ก่อนนะ ฝากไว้ก่อนเทกลับคืนขวดด้วยเดี๋ยวค่อยมาแดกคืนเดี๋ยวค่อยมาแดก
What do I say? Piss off, slacker! Piss off, slacker! Another fucking weasel.
สัตว์ด่ากูเหรอ ไอ้ที่ดูคนอารมณ์ดีเนาะ นอนแมวเหรอ ไหนอะ โอ้นอนแมว เหี้ยแมวพันธุ์สฟิงค์ด้วยไม่มีขน นอนแมวนอนแมว
You have nothing better to do?
อะมันบอกว่ามึงไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้ให้ทำเหรอกูลูบแมวแล้วมันผิดตรงไหนวะฮะกูลูบแมวแล้วมันผิดตรงไหน
Hey, wait!
ฮะ ฮะ กูลูบแมวแล้วมันผิดตรงไหน เกลียดแมวเหรอ นี่คนเหยียดแมว เฮ้ยห้าร้อยหรือสองพัน สองพันไปเลย
Fine, but we're raising the stakes.
สองพันไปเลย
So, can we get started?
Yeah
Show me what you got.
Show me what you got bitch อ่ะ อ่ะ ฮะ ฮะ
And you? Had enough like your brother, or hungry for more?
ฮะ
That's me.
คนละหมัดจบแล้ว โอเคไอ้เหี้ยสองพันแบบ easy โอ้มันแฮกกูอะเชี่ยเอ้ย เพื่อนมีประโยชน์ไหมเนี่ยไอสัตว์ โอ้กระสุนหมดแล้วอะ แชทกระสุนหมดแล้วไอ้เหี้ย อ๋อมันแฮกผมด้วยเหรอผมไม่รู้เลยเนี่ยโอ้มันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะ เฮ้ยกระสุนกูหมดแล้วแจ็คกี้ไอ้เหี้ยทำอะไรสักอย่าง จะเลยละกูอะต่อยเลยละกัน เฮ้ย ไอ้เหี้ยนั่นมันอยู่ในห้องไอ้เหี้ยนั่นมันอยู่ในห้อง ไซเบอร์พังนี่แหละไซเบอร์พังสองศูนย์เจ็ดเจ็ดการต่อสู้แบบไฮเทค แตก เฮ้ยกูต่อยเอาพวกพวกมันกว่าเนี่ย ไซเบอร์พังสองศูนย์เจ็ดการต่อสู้แบบแฮกเกอร์ กูแตกแน่กูแตกแน่นอนช่วยด้วยแจ็คกี้ เออโอ้โหเยอะมากไอ้สัตว์ เยอะมาก เอาใหม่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 มันนัวไปนิดนึง <laughs> เจ็ดแม่ไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์กระสุนเหลือสิบสองเมตร สองศูนย์เจ็ดเจ็ด กูยิงมันไปเลยไม่ง่ายกว่าเหรอวะถ้าเกิดว่ากูต้องเอาเป้าไปจ่อเพื่อที่จะแฮกเนี่ยระบบแฮกแม่ง โคตรจะทุเรศทุลังไอ้เหี้ย เหี้ยอุ๊ยสวยละสวยละ สวยละ อ้า อ้า โอเค ปืนไม่ออก ปืนยิงไม่ออกไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรวะ ทำไมปืนยิงไม่ออกวะ
Still crawling. Clean it up, clean it out. Don't want to be bringing
อ้า อ้า
Definitely don't want to.
อ้า เฮ้ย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  ไอ้ยา เฮ้ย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 ยาเฮ้ย ปืนยิงไม่ออกเดี๋ยวลองเมาส์ดิเมาส์ยิงออกปะวะ เอ๊ะ เมาส์ยิงออก เมาส์ยิงออกแต่จอยไม่ออก เอื้อแตก ไอ้เชี่ย เออ แล้วทำไมเมาส์มันยิงออกวะไอ้เหี้ยแต่มันยากเกินไปป่ะวะแชท แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าแชทมองว่ามันยากเกินไปป่ะไอ้เหี้ยเราโดนยิงทีเดียวตายเลยเหรอ รอยสักบนร่างกายโอ้โหยากูซ่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา นี่อะไรวะที่ติดตัวว้ายเหี้ยเอ้ยตกใจหมด เด็กๆหลับตานะครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กๆหลับตานะฮะนี่คือตัวผมจะเข้าไปเล่นอยู่ในนี้ผมจะอิงเข้าไปในเกมดังนั้นนะครับผมทุกอย่างเนี่ยที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยอิงจากตัวจริงของผม นี่ครับต้องอิงเอ้ยเล็กเล็กเกินเล็กเกินเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อิงจากตัวจริงครับอิงจากตัวจริงนะครับผม ฟอกสีด้วยไม่ใช่มันฟอกได้ด้วยว่ะแต่เราจะอิงตัวละครหน่อยแล้วกันผมสีเขียวไอ้เย็นมาสาลายวากาเมะบอกว่าไอ้สัตว์ <laughs> เชิญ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 คุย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 ขอคุยก่อนแล้วกันตอนนี้ <laughs> กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย เออ ห้าทุ่มแล้วเด็กๆไปนอน
Had a load to say about you.
ซิปไม่รูด ซิปไม่รูด ไม่ได้รูดซิปไม่ได้รูดซิปซิปติดไข่ เฮ้ยตรงนั้นมันมีรูปปากว่ะกูขอเที่ยวหน่อยเหอะไอ้เหี้ยเอ้ยรูปปากอะ สาวสาวอุ้ย
He won't
สวัสดีครับ
any more problems.
โสเพณีสวัสดีครับ
Make sure he tells us
Hey, you looking for some company tonight?
เย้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 
Well, you found it, baby.
Yeah, sure.
ไปร้อยหนึ่งทุ่มหมดหน้าตัก
Come on, baby.
ครับ เด็กๆปิดตาหุ้ยเฮ้ย เย็ดแม่ยกล้อเลยสัตว์ เออหมดแรง ไม่จับยกล้อเลยตะกี้
Keep you hard for
เออ โล่ง
hours.
โล่งขอบคุณมาก แม่
Hey,
ตัวเบา เลย
you looking for some company tonight?
อ้าวต่อยกสองนะครับรออะไรจัดไป โอ้ พอพอ
Got something that'll keep you hard.
พอแล้วมึงจำกูไม่ได้เหรอวะไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
Where's your cute little ass rushing off to? Slow down.
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
Show me what you got. ผมดูกูแต่งตัวนี่กูแต่งตัวแบบนี้ไปช่วยเหลือคนเหรอเนี่ยกูอยากรู้จริงๆ ที่กูไปช่วยอ่ะยิ้ม วิเหี้ย <laughs> อันนี้คือหน้าพระเอก นะผม อ๋อกระเป๋าเป้ หมวกแก๊ปเบสบอลโอ้มันมีโอ้มันมีมันมีเกราะให้ด้วยว่ะไอ้เหี้ยต้องเลือกใส่ให้มัน ถูกต้องนะฮะ โอเค อาบน้ำเลยละกันแก้ผ้ายังไง เอ้ย ชุดยังไม่ได้ถอดเลยแล้วกูถอดได้ปะขอดูหน่อยดิ กูแต่งตัวแล้วนี่ เฮ้ย แล้วผมกูหายไปไหนอะ ผมกูหายกูอาบน้ำผมกูร่วงไอ้เหี้ยน้ำร้อนน้ำมันร้อนเกินไอ้สัสวิกกูหล่นไอ้เหี้ยผมกูหายไปตลอดกาลแล้วตอนนี้ มันเป็นที่หมวกไอ้เหี้ยมันเป็นที่หมวกแน่นอนเลยผมว่านะไอ้เหี้ยมันไม่แสดงผลหมวกไง โอ้โหมันไม่แสดงผลหมวกเว้ย หมวกมันไม่แสดงผลเว้ย ตาย
Don't see any movement on the sensors. Looks like you got 'em.
เฮ้ย อะไรอ่ะ
You're clear to go.
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
Look around. Gotta be there somewhere.
อันนี้อะไรมันทำได้แบบนี้เหรอ ฮะเป็นไรอ่ะ
Good work. Shit show's over.
มึงเดิน มึงเดินทะลุเดินทะลุ สิ่งของได้ด้วย
Cutting my wires now.
สวัสดีครับไอ้เหี้ยกูแวะเอ้ยหัว
Look, uh, I don't talk to people I don't know.
มึงล้านอ่ะ เอาไอสัตว์ยิงครับมันยิงครับตื้อตื้อมาหน่อยตื้อมาหน่อยตื้อมาหน่อย
Uh, and you are?
มันไม่พูดนะมันไม่ขยับปากเฮ้ย <laughs> มาถึงก็โดนเลยไซบอกเอามือล้วงเข้าไปใน ทะลุร่างกายตัวเอง คือเริ่มเกมมาก็โดนเลยอ่ะ บั๊กอ่ะ
Get away from me right now.
แล้วพูดไม่มีพูดไม่มีเสียงพูดไม่เปิดปากด้วยอะไรวะเนี่ย อะไรวะแล้วดูตามันดิตามันเละอ่ะ
Look, uh,
เห็นไหม
I don't talk to people I don't know.
เห็นไหมอันนี้บั๊กอันเนี้ยเหี้ยไปอันนี้ไปเกมดีเกมดีเกมดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ
Привет.
เอาไง ไงอะไรล่ะมึงจะโดนทำอะไรหรือเปล่าเนี่ยและยี่นี่มึงไปทำอะไรในหว่างขาเขาเนี่ยตกลงมึงมึงอะไรกันเนี่ยอะไรวะ ฮะจะอ้วกเหรอเอาบิวอ้วกกันอยู่เหรอ อ๋อโอเคโอเคแล้วมึงไปทำเหี้ยอะไรตรงนั้นเนี่ย มันเป็นภาพที่โคตรประหลาดนะครับแชท มันเป็นภาพที่โคตรจะประหลาด ประหลาดปะไอ้เหี้ย โคตรจะประหลาด จะทำอะไรก็รีบทำเถอะอีหานั่นก็เอ้า what the fuck ตอนแรกผมนึกว่ามันสไลด์โต๊ะอย่างเงี้ย ไม่ใช่ เฮ้ยแม่ สับ อืม อ่ะ อะไรอะ ตำรวจมาเหรอ ตำรวจมาไหนเฮ้ยตำรวจมาจากข้างหลังกูได้ไงอะ ตำรวจมาจากข้างหลังกูเฉยเลยไอ้เหี้ยมันสปามาไงอะ หนีก่อน ไอ้เหี้ยตันตันไอ้สัส เฮ้ยอะไรอะโอ๊ย แล้วคือตำรวจมันสปามาอยู่ข้างหลังกูได้ไงวะ ยักแม่ หลบกัน แล้วกูจะหลบยังไงเนี่ย ไอ้เหี้ยตันหมดเลยอะ เฮ้ยแล้วกูจะหนียังไงอะ สัตว์ ได้รับแจ้งเหตุอาชญากรรม เงี้ย เว้ย The fuck the fuck ฮะฮะ สปาวตำรวจโอ้โห แตกสปาวตำรวจมาจากจุดที่กูเพิ่งออกมาเฮ้ยอะไรอะเออ มันสปาวตำรวจมาจากความว่างเปล่าอะแชทคือตรงนั้นน่ะเราเห็นเห็นอยู่ว่ามันทางตัน แล้วมันเป็นห้องอพาร์ตเมนต์โง่ๆมันไม่มีทางเลยที่ตำรวจมันจะเดินทางมาจากตรงนั้นเป็นสิบคน แล้วอยู่ดีๆมันมาได้ไงครับ คือตะเกียบผมว่าตะกี้ไม่ประทับใจเลยนะ ไม่ประทับใจเลยนะเมื่อตะกี้ทำไมคือมันไอ้เหี้ยคือ มันวับผมไม่ได้ยินเสียงฮอผมไม่ได้เห็นมันมาจากฮอคือมันมาจากความว่างเปล่าไอ้เหี้ย มันมาจากความว่างเปล่าครับ เฮ้ย มึง มึงอะแหละ ดูเพลินเลยนะมึงไอสัตว์ มึงนี่มันแฟนพันธุ์แท้เลยนี่หว่า ว่าแต่มึงอะกด follow หรือยังวะ เอางงอีกงงอีก นี่ไงปุ่มตรงเนี้ยมันเป็นรูปหัวใจหรือยัง กดสิให้ติดตามไงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และเมื่อเองกดติดตามเมื่อไหร่ ทุกๆ ครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ เองจะได้รู้ก่อนใครยังไงเหรอวะ ยังไม่มี ไอ ดี TWITCH ใช่ไหม ก็ไปสมัครสิว่าจะรออะไรมันง่ายนิดเดียว ไปแล้วเว้ย